เอาละครับทุกคนได้เวลาที่จะมาดูเคฟล่าในอีกทีมที่ตัวละครนี้สามารถเล่นได้ โดยแน่นอนว่าเคฟล่าเนี่ย3ทีมหลักๆที่เล่นได้ก็คือ ทีมที่ผมทำไปแล้วก็ในคลิปเปิดก็คือทีมที่น่าจะเรียกว่าเป็นทีมที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็ตรงที่สุดสำหรับเคฟล่าก็คือ Universe Left ส่วนทีมที่ 2 ทีมที่ 3 เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Fusion Warrior กับไซย่านะครับวันนี้ที่ผมจะมาทดลองใช้ก็คือทีมไซย่าเนี่ยแหละนะฮะสิ่งที่ต่างออกไปสำหรับเคปล่าตอนนี้ก็คือเพิ่มมาที่ 4 ดาวนะครับทุกคนก็ผมไปยัด C Power ให้เล็กน้อยนะครับทุกคนก็คงจะยัดเรื่อยๆจนกว่าจะถึง 6 แหละนะครับตามคอนเซปต์ตัวละครทั้งหลายก็ประมาณนี้นะครับไปดูทีมที่ผมจะใช้กันก่อนนะฮะทีมไซย่าเนี่ยทุกคนจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมมองว่าเคฟล่าเนี่ยน่าจะเหมาะกับทีมนี้มากกว่า ถึงแม้ว่าเคฟล่าเนี่ยจะไม่ได้มอบ buff เรื่องของ damage guard เนี่ยให้กับทีมอื่นนอกจาก Universe Left แต่ผมคิดว่าไซย่าเนี่ยมันเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆในจุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอัลต้านาเมโกคูที่ทำหน้าที่เรื่อง KO guard เนี่ยคือสำคัญมากๆเนาะก็จะเห็นว่าเคปล่าเนี่ยคือไม่มี Endurance ด้วยนะครับทุกคนแล้วไคโอเคนโกคูเนี่ยก็เป็นตัวละครแน่นอนอันดับ 2 ของเกมเป็นตัวสีแดงที่ดีมากๆ และทำหน้าที่ยังดีมากๆเหมือนเคยแหละนะครับโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมไซย่าเนี่ยน่าจะดึงความสามารถเคปล่าออกมาได้ดีกว่า แล้วก็แบบ ควบคุมเรื่องการช่วยดูแลเคปล่าได้แหละนะทุกคนนะผมว่าคือมีตัวละครทำหน้าที่ครบ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป Universe Left มันไม่มีตัวแท้งดีพอนะครับดังนั้นเนี่ยก็ตรงนี้เรามีไคโอเคนโกคูคอยรับ damage ให้นะครับแล้วก็มีนาเมโกคูที่จะคอยมอบ KO guard ให้กับเคปล่าอีกทีเผื่อพลาดด้วยนะครับ ตัว buff ตัวสำรองเนี่ยผมใส่เป็นซูเปอร์ไซย่า3โกคูที่จะ buff เซนไคให้กับเคปล่าแล้วก็บาด็อกที่จะ buff เซนไคให้กับ เรื่องของนาเมกโกคูนะครับบาด็อกเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นตัวระยะไกลคือมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตรงอะเนาะทุกคนนะถ้าเป็นไซย่าแต่ว่าก็เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับทุกคนก็ถือเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งแล้วกันที่จะให้ buff เซนไคแล้วก็ปิดท้ายด้วยโกคูตัวนี้ที่เอาจริงๆก็คือเป็นตัว buff เซนไคที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทุกคนนะเพราะ CBT ห่วย แต่ว่านั่นแหละตัวไซย่าสีแดงเนี่ยตัว buff เซนไคน้อยมากๆนะครับก็นี่ก็คือ setup ที่ผมคิดว่าคือน่าจะเหมาะสมที่จะทำให้เคปล่าเฉิดฉาย และดูว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะแข่งใน meta นี้ได้ดีกว่าทีม Universe Step แน่ๆนะส่วนเรื่อง Equipment ของเคฟล่านะครับทุกคนก็ในคลิป PVP จริงอะผมไม่ได้ใส่ตามนี้ทุกคนผมใส่ผิดไปอันหนึ่งเนาะช่องแรกนะครับแต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดคือเราใส่ตามนี้นะครับก็คือ Equipment PVP ล่าสุดอันนี้คือเหมาะกับเคปล่ามากๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเงื่อนไขของ Fusion Warrior เนี่ยจริงๆคืออันนี้ทำมาให้ Super Beto แต่คือตรงกับเคปล่าด้วยนะครับก็มี Strike Attack เนี่ยรวมกันประมาณ 30%แล้วก็มีเพียวอีก 15% เนี่ยถ้าเต็มๆเนาะทุกคนขอแค่เป็นไซย่ามีบวกเลือดอีก ดังนั้นเนี่ยคือ Equipment ที่จะทำให้เคฟล่าแรงมากๆนะครับทุกคน แล้วก็แน่นอนว่ายังไงก็ต้องใส่อันนี้อันเดิมนะทุกคนนะ อันที่เป็น PVP Season ของเคลคอลิฟาตอน part 1นะครับ อันนี้ก็ต้องใส่มีบวก damage การ์ดฟ้าเพิ่มเลือดเพิ่ม Health Restoration มีStrike Blast Pure นะครับ 10%ถ้าเป็น Universe Left ก็ถือว่า perfect แล้ว Equipment Awaken อันล่าสุดที่คือออกแบบมาเพื่อเรื่องของตัวละครเคฟล่าชัดๆเลยนะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ มีบวกเลือด มีบวก Strike Attack Blast Attack ไม่พอเนี่ย มีเรื่องของ Strike Defense กับ Blast Defense อีก 10%แต่ว่าเงื่อนไขขอว่าตัวละครนี้ต้องเป็น Universe 6 นะครับ แล้วก็เป็น Rival Universe ซึ่งอันนี้คือเคฟล่าตอบโจทย์ทั้งหมดก็คือจะได้ buff เต็มๆเนี่ยก็ช่วยให้ถึกขึ้นเยอะ เพราะว่าเคฟล่าเนี่ยยังไงก็ต้องเน้นเรื่องความถึกขึ้นมาบ้าง เพราะตัวละครเนี้ยค่อนข้างที่จะเปราะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเคฟล่าในทีมรูปแบบไซย่ากันเลยครับผม ไป ทีมไซย่าเหมือนกันครับ โอเค แท็บไปก่อน สวยครับ เรา PV ไปได้เริ่มก่อน เอาการ์ดฟ้ายัดเลยดีกว่าทุกคนเผื่อตาย ไม่ <laughs> โอเค เฮ้ย ติดเฟนโอเค สวยมาก ไปครับ อ่ะ ไปให้ มัน lag map นะทุกคนนะ ไม่ได้ lag เขาหรอก จะบอกว่าจุดที่แย่ที่สุดที่มากับเคฟล่านี้ก็คือการที่เขาเอา map ไอ้แบบเขียวเนี่ยมานะทุกคน โอเค นิ่งมากนะฮะ โอเค โอ้โห โดนหนักมาก ไอ้ map เขียวเนี่ย lag สุดแล้วทุกคน จากใจเลยนะครับ frame rate ตกที่สุดละนะฮะ โอเค เรายอมโดนต่อยครับ การ์ดเขียว <laughs> โอเค จริงๆกำลังคิดว่ายัด ulti ไม่น่าถึงตายนะ เราตีไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้เอาให้เข้า release type ก่อนนะครับ เราค่อย ulti จะได้ damage แรงที่สุดนะฮะ จัดไป ตรงนี้ได้ damage boost ขึ้นมาด้วยนะฮะ ตายไหม เอาเคโอกาสไปเลยได้ไหม จัดไป สวยครับ คือเรื่อง damage ไม่ต้องสงสัยเลยนะ เคฟล่าคือ damage ดีนะทุกคนนะ นี่ขนาดแค่4ดาวนะครับ โอเคเนี่ย คือใช้ตรงนี้ให้ได้ประโยชน์ตลอดนะ ตัวเพิ่งมานะทุกคนนะ Disrupt เขาทำงานไปแล้วเหรอทำไมไม่มีผล สวยไม่เป็นไรนะครับ ถ้าจะทำงานไปแล้วเหรอไม่แน่ใจเลยฮะ เพราะเราไม่ติด Disrupt เลย ตรงนี้ผมตีไปเลย Overdrive เนาะโอเค น่าสนใจ กันแดงล้วนเนี่ยแหละนะ <laughs> พลาดเพียบไม่เป็นไร โอ้โหนิ่งมาก โอเค จะบอกว่าตัวที่น่าจะได้ประโยชน์ที่สุดกลับกลายเป็นตัวที่โดนลงโทษ เยอะพอๆกันโอ้ไม่ตายฮะโอเค MUI Goku ที่เคปล่าน่าจะมาช่วยแต่กลายเป็นว่าเคปล่าจะมาลุมกระทืบด้วยอีกคน <laughs> สีเขียวจะเยอะไปไหนวะเนี่ย meta เนี่ยนะ โอเค พี่ไม่ตีผมก็รอเกตหลบผมคืนมานะ สวยครับไปกันโคเชงไป เนี่ยถ้ากันโคเชงอลังการเนาะทุกคนเนาะ แต่คือไม่ make sense ไงตอนอยู่กลางอากาศเลยนะเอาฝุ่นมาจากไหน โอเค ตรงนี้เคโอกาสไม่มีแล้วก็ bye bye นะ รู้แนว F กันทุกคนผมกด main เลยแล้วกัน โดดอย่างนั้นนะ tap แล้วกัน tackle เอาอีกแล้ว คือไม่คิดว่าจะโดนทุกคนไม่คิดว่าจะโดนนึกว่าเขาจะกระโดดต่อนะ <laughs> ก็เลยแบบถ้าเขา vanish ไปผมจะได้แบบ ulti เลยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรเคโอกาสทำงานนะฮะ คิดล่วงหน้าเยอะไปหน่อยนะครับทุกคน แน่นอนนะฮะแน่นอนที่สุด เอาเนี่ยยังต่อยทันโอเค สติยังดีนะครับ แต่ตรงนี้ก็ GG ถ้าเขาเดาไม่ได้ <laughs> วงเล็บ โอเคสวยครับก็ เฮ้ยบอกว่าเคปล่ากับทีมนี้คือดีมากๆนะทุกคนจะเห็นว่าแบบพลาดแล้วก็คือได้เคโอกาสมาช่วยเนี่ยก็คือแบบ ถือว่าดีมากนะครับผมว่าเคปล่าเนี่ยคือการไม่มี endurance เนี่ยก็ ส่งผลเสียพอสมควรเนาะ โอเคทีมไซย่าอีกแล้วนะครับ โอเคสวยครับจะบอกว่า โอ้โหไม่มีการโคเชงละ ตรงนี้เราใช้การ์ดแดงไปก่อนได้ คือผมว่าการที่ตัวละคร melee มันเป็นตัวที่เป็น สายชาร์จเนี่ยผมว่ามัน ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะชาร์จเนี่ย มันเหมาะกับตัวระยะไกลมากกว่า ยอมโดนแล้วกัน เพราะว่าการ์ดเหลืองมันชาร์จได้นานกว่านะทุกคนชาร์จให้เต็มได้เร็วกว่า โอเคได้ไหม สวยครับ ตรงคืนเกตหลบเนี่ยดีมากๆเนาะทุกคนเนาะก็เอฟเฟกต์เดียวกับ18อะเนาะไม่ใช่18ที่17พูดผิด แต่ว่า17เนี่ยเพิ่มเยอะกว่า 10% นะทุกคนนะ แต่ว่าโดยรวมก็แทบไม่เห็นความต่างนะทุกคนนะ โอเค สวยครับไป ตรงนี้เราใช้การ์ดแดงไปพอนะครับทุกคนเพราะเขากันก็ไปเชงการ์ดเหลืองทั้งทีมเลย damage ดีมาก rush ไปเลยทุกคนอย่างน้อยเอาเคโอกาสไปก่อนก็ยังดีนะ เหลืองปะ มีการให้เลือกเยอะมากนะฮะ โอเค โอเค ไม่มีอะไรง่ายนะครับ ไม่มีอะไรง่ายเลย ถ้าต้องพึ่งเรื่องดวงเนี่ยนะครับ โอเคสวยครับ การ์ดเขียวไปก่อนนะฮะเติมกันก็ว่าเชงไม่สนธาตุ อ่ะแปลงไปเลยนะครับเรายังมีการ์ดอยู่ใบหนึ่งนะฮะ ถ้าจะเปลี่ยน 2-3 โกคูไหมเพราะไม่งั้นก็นี่ก็เคโอกาสทำงานอ่ะโอเคเขายอมเคโอกาสทำงานเลยนะ แปลกถ้าเป็นผมเอาเข้าซูเปอร์ไซย่า 2-3 ดีกว่าเนาะ โอเคนึกว่าเขาจะทำอะไรทันทีเนาะ rush เลยเหรอ ก็ make sense แหละเนาะ แต่คือจะเห็นว่าทีมผมเนี่ยโดนหนักมากทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมไม่มีตัว buff เลือดนะทีมนี้นะครับ จะใส่มาเพื่อเน้น damage นายเล่นมุกเดิมเหรอ นายเดาแล้วนายก็ใช้ด้วยเหรอโอเคเยี่ยมครับถือว่าแฟร์นะ อ่ะเคปลาจวกโอ้โหจวกการ์ดเขียว นั่นแหละ การ์ดมีตั้งเยอะโอเคโชคดีไปครับที่เขาตีทันทีเนาะ การ์ดมีตั้งเยอะตั้งแยะตรงนี้เราโอเคเขาเปลี่ยนออกจะโชว์ให้ดูว่าคือเราไม่โดนทำลายการ์ดนะครับเวลาเราอยู่ใน release type เนาะ ตาย สวยมาก โอเคโอเค <laughs> การ์ดเขียวได้ดีครับ ตรงนี้รอเคปล่ามาจะทันไหมทุกคน โอ้โหตะเกตเขาไอ้นี่พอดีแล้วเขาทำลายการ์ดเรามาตรงนี้เรายังอยู่เกตชาร์จอยู่ ขอแอบชาร์จแล้วกัน กระโดดปั๊บเหมือนจะ ไม่กระโดดเนาะ โอเค <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนโอเคโอเค รอสุดใจใช่ไหม ไคโอเคนปะ เรายังมีเคโอกะโอ้โห แรงไปเปล่าพี่ <laughs> แล้วการ์ดแดงเต็มมือ โอเคเราโดดหลบได้ครับ ไปเลยแล้วกันไม่รู้ทำไงแล้วอะทุกคนปล่อยเคโอกาสทำงานละ คือการ์ดแดงเต็มมือเนี่ยเล่นยากมากทุกคน ปัดไม่ออกอีกนะครับทุกคน จะเห็นว่าคือผม tackle ไปสุดตัวแล้วนะ จริงๆคือมันปัดหลบได้แล้วนะครับทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับ เกมไม่อยากให้เรา <laughs> เกมอยากให้เราเสียเปรียบนะทุกคน โอเค จับได้ครับ แล้วมี overdrive โอ้ยเสี้ยววิจริงๆอ่ะทุกคน เสี้ยววิจริงๆนะครับ จริงๆผมก็น่าจะ drop แหละนะเมื่อกี้ อ่ะ overdrive ไปเลย สวยครับ เขารอทำไมไม่รู้เหมือนกัน แต่จริงๆก็ตีทันทีไม่ได้หรอกเนาะเพราะ เขาพลาดไป frame หนึ่งใช่ไหมที่มีการยิง ki blast โอเค ตรงนี้ น่าจะจัดการได้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา เกตหลบจะคืนทันไหมผมกด main แล้วกัน อย่าเพิ่งทำอะไรนะ โอเค เยี่ยม โอเค ผมโลภเองแหละนะทุกคนนะ คือพยายามจะ LF แหละ ไม่ใช่อะไรเลย โอเค ได้ <laughs> อันนี้แหละ โอ้ยยังจะต่อยอีก โอ้ย ไม่ตัวนี้มัน โอ้จะ LF แล้วมันยากเย็นนักหนาวะเนี่ย รวมดาวอัลตร้าแบบเวอร์ชั่นอัปเดตสุดๆนะทุกคนนะ โอเค PV ไปครับ โอ้โห บอกเลยว่าทีมนี้เจาะยากนะดูแลแหลกด้วยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะฮะ ไคโอเคนปะ เติมกันก็เชงเติมไม่สนท่าแต่จริงๆไคโอเคนตอนนี้จะเป็น งานหลักของเขาเลยนะทุกคนนะเหลือง2ตัวนะ เนี่ยจะเห็นว่าตีซูเปอร์เบโต้ไม่ได้แรงเพราะว่าหนึ่งเลยคือซูเปอร์เบโต้เวลาที่สลับเข้ามาจะมีไม่สนธาตุ10วินะครับแทงไม่สนธาตุ งั้นนี่ก็คือจะรับมือตัวแดงดีมากๆ ถึงบอกว่าซูเปอร์เบโต้เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ต้องกลัวตัวแดงสักเท่าไหร่นะจะทำตัวเหลืองเก่งๆมาอีกเยอะแค่ไหนใช่ไหมว่า ไม่ติดเฟน เพราะเรายังไม่โดนตีเลยปะน่าจะใช่ อ่ะการ์ดเขียวครับ เชิญไป ตรงนี้เกต โอ้โหฟิเซอร์ แล้วตรงนี้เราจะล็อกตัวแล้วครับล็อกไปเลย เขาไม่เปลี่ยนออกก็อดเปลี่ยนละนะครับเคโอกะทำงานไปนะ โกคูออกมาปกป้องฟิเซอร์นะครับ ตามเรื่องตามหนังสือการ์ตูนเด๊ะๆนะทุกคน What <laughs> โอ้โหเขารอแบบเด็ดขาดมาก ตายไปเนี่ย เกือบไป อ่ะเอาการ์ดฟ้าให้เลยครับ จะเห็นว่าเคปล่าเนี่ยทุกคน เจอนาเมกโกคูเนี่ยล็อกตัวเนี่ย ถึงจบได้เลยนะครับที่ดาวน้อยๆเนี่ย โอเคเต็มจอจะเจอคนแบบนี้เยอะเหมือนกันนะช่วงนี้ แบบ ไม่รู้เป็นสไตล์การเล่นแบบไหนนะทุกคนนะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบใช้แบบนั้นสักเท่าไหร่เนาะก็คือแบบที่บาร์ซัมเมอร์เต็มจอนะทุกคนนะ เพราะว่ามันต้องเป๊ะมากๆอ่ะถ้าเราไม่เป๊ะนี่ก็คือเรา ก็จะไปยืนต่อยวืดหยุดหน้าเขาอะนะครับ โอเค การ์ดเขียวครับ สวยมาก ได้เวลา หรือเราใช้เกตตรงนี้ก่อนดีกว่านะทุกคนนะ โอเค ไม่เปลี่ยนโอเคได้ endurance ไปแล้วครับแท็บไปพอ ใครโอเคมา ช้าไปหน่อย โอเคตรงนี้ต้องให้ไคโอเคนแทงแหละนะครับ ยิง2ลูกเลยไหม ต้องยิง2ลูกอยู่แล้วนะทุกคนนะ overdrive เหรอ ให้เคปล่ารับดีกว่าเพราะว่าไคโอเคนจะมีบทบาทสำคัญกับศึกนี้พอสมควรนะครับ เคปล่าเนี่ยมีการฮิวเลือดด้วยนะทุกคนนะเป็น starter ability เขาเลยนะโอเคมาทันทีแบบนี้นะฮะ จะเห็นว่าเลือดก็ค่อยเด้งด้วยนะครับแต่นิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆนะครับแต่ก็ถือว่าเด้งเนาะ สวยครับเอา ไม่ใช่ว่าผมต้องหลบเหรอ โอเค ไม่เป็นไรล็อกตัวละนะครับ ก็ ข้อดีก็คือเนี่ยแหละทุกคนการที่ใส่นาเมโกคูเข้ามาก็คือจะมีตรงนี้แหละนะครับ คือพลาดได้อะนะ เคปล่าแล้วเคปล่าจะออกแนวเป็นตัวละครแบบทำ damage แรงๆนะทุกคนนะแต่ว่าพลาดก็คือ มองเท่ง โอ้โหเขารอนานมากๆรอบหน้าผมต้องทันทีละโอเคลัชแบบนี้เหรอ โอ้แต่ก็ยังรอนะก็ยังไม่ผีผามต่อนะน่าสนใจครับ โอเค สบายมาก แปลงร่างไม่ได้อ้าวเขาทำอะไรของเขาอะ เราโดนบูลลี่ทุกคน นี่ไงเป็นพวกชอบรอนานนะทุกคนเราก็ไปแบบนี้เลยนะ โอเคเรียบร้อยไปครับนาเมกซัง ดูว่าทำนะ อย่างนี้ต้องจัด LF อ่าฮะโอเค I am Indian นะฮะ แหลกแน่นอนนะครับ โอเคจำไป นั่นแหละนะฮะ แล้วก็เป็นโอ้ my god และทีม top 3มาพร้อมความแหลกนะครับทุกคน combo ที่ ลงตัวเสียเหลือเกินนะครับ โอเคเราก็ค่อยๆ โอ้โหตีม damage เนี่ย ก็น่าคิดเนาะการที่ใส่บาร์ด็อกไปก็ส่งผลหน่อยๆละนะครับ เพราะทีมผม melee ล้วนนะครับระยะประชิดล้วน บาร์ด็อกไปดันไปเพิ่มซีเบตี้ติดเหลืองอะเนาะ โอ้ my god <laughs> ยอดเยี่ยมที่สุดนะฮะอ่ะชาร์จไป น่าจะมีเขียวแหละ คิดว่า แต่ผมมามี โอ้โห เอาวะไม่หลงไม่หลง ไปเลยสวยครับ นี่เราล็อกตัวหมดตรงนี้แหละ ฟิสเซอร์ไม่ฟิสเซอร์ เคฟล่ามา มีการ์ดเขียวแต่จริงๆเราเอา rush ก่อนครับ ไปเลยไปเลย เจอทีมเนี้ยผม rush ได้ rush เลยทุกคน เหนื่อยนะฮะ เจาะหลายมากเลยต้องเจาะหลายทางมากนะครับ จะบอกว่าฟรีเซอร์อยู่คู่กับนาเมโกคูนี่คือเป็นอะไรที่ล้มยากมากๆนะครับทุกคน เพราะฟรีเซอร์มัน cancel buff อะมี endurance มี cancel buff ไม่พอโกคูมีเคโอกาสให้อีก จะบอกว่าฟรีเซอร์ก็ฆ่ายากมากๆนะครับ โอเคสวยครับเรา ตรงนี้จับไม่ได้ แท็บไปแล้วกัน อันติเลยกัน ไม่เป็นไรทุกคน ไม่รู้จะเล่นเพย์อะไรนะเมื่อกี้ รอนานขนาดนั้นเลยเหรอครับอ่ะเกี่ยวโอกาสทำงานไปไม่ถึง ไม่ถึง โอ้ยไม่ทันด้วย เคปล่าไป เคปล่าน่าจะแทงได้นะอันติทุกคน เลือดเต็มนะ ถูกไหมเคปล่า สวยครับคือต้องบิวมาให้มันถึกขึ้นจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ Oh my god อ่ะไคโอเคนไป ทุกคนครับผมขอถามตรงๆนะฮะ เมื่อไหร่จะมีตัวมาหยุดฟรีเซอร์ <laughs> ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ โอเค แล้วก็ออกมาเป็นสีเขียวเนี่ยทำเอาผมหมดหวังพอสมควรนะเพราะกับสภาพเกมที่ปล่อยตัวสีม่วงแต่ละตัวออกมาเนี่ยทุกคน ไม่ทำให้ผมรู้สึกมีความหวังเลยนะ โอเคตรงนี้น่าจะจัดการได้แล้วนะครับ หาโอกาสชาร์จยากอยู่พอสมควรเนาะทุกคนเนาะ ถ้าไม่ได้การ์ดเหลืองเนี่ย แล้วก็สภาพแหลกแบบนี้ด้วยนะฮะ ไปนั่นแหละก็คง ต้องมีแล้วแหละเนาะ ก็ยังดีที่มีเคโอกาสช่วยนะครับ คือถ้าไม่มีก็คือตรงนี้คือจบเพลเลยนะฮะ ผมว่าเคปล่าคือควรจะมาคู่กับ คือควรจะมีตัวอะไรที่เอาไว้ช่วยได้เนาะอาจจะเป็นตัว2ชีวิตหรือตัวอะไรที่มันมีลด ซับเขาเวลาศัตรูรัชหรืออะไรเงี้ย สวยครับ ผมว่าเบจิต้าเขียวก็น่าจะ work นะ นั่นก็ทีมไซย่าเหมือนกันนะ พวกตัว2ชีวิตทั้งหลายอย่างถ้ายูเลฟผมว่าคือยูเลฟอะตัวเลือกที่ดีที่สุดของการทำแบบนั้นคือเรื่องของเล็บ UI ใช่ไหมแต่มันดันเป็นสีเดียวกันกับเคปล่าเนี่ยสิ ulti ไปเลยแล้วกัน อย่างน้อย buff damage ulti ให้เพื่อนทั้งทีมครับเผื่อนาเมโกคูด้วย ผมยิงการฟ้าไปแล้วเขาอาจจะใช้การ์ดเหลืองหรือ trap อะไรมาเงี้ย มีสิทธิ์ สวยครับ ดู damage หน่อย ติด fence ไป ดีมาก ติด fence นี่คือ 30% ทุกคนคิดว่าจุดนี้ ulti ตายไหม ulti นี้จะแรงขึ้นจากการที่ผม ulti รอบแรกไปแล้วด้วย แล้วรอบนี้คือจะแรงเป็นพิเศษด้วยนะครับ ตายนั่นแหละให้มันได้อย่างนั้นเคฟล่า ไคโอเคนอย่างนั้นเหรอ อันนี้คือโชว์ที่ดีที่สุดของเคฟล่าแล้วนะทุกคน perfect ครับ โอเค ฟ้าแล้วกัน เสียวจะเขียวอยู่นะแต่ก็ น่าจะไม่ใช่นะครับก็ GG ครับผม ฮะ เหลือไว้ทำไม ฟ้าไปเลยเพราะเลือดเขาน้อยมากเขาน่าจะฮิวตัวเอง โอ้โหฮิวทีเดียวเองพี่เขาใจเด็ดมาก ไคโอเคน มีเลนสไตล์ โอเคสวยครับ GG ฮะ โอเคผมเอาแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วกันทุกคน หลบปะ จะบอกว่า ไอ้สองคู่นี้อีกแล้วนะ สองคู่นี้อีกแล้วโอเคเราเติมกันว่าเชงแล้วก็ไม่สนธาตุนะครับตรงนี้ ตัวสีฟ้าก็ตัวสีฟ้าเถอะแต่ว่าเอาการ์ดเพิ่มหน่อยนะ เคฟล่ากลับเข้ามาต่อ combo ได้นะครับทุกคนมีจั่วการ์ด ตรงนี้เราชาร์จสักหน่อย การ์ดฟ้าไปเลยครับ ไม่เปลี่ยนด้วยนะ เอาติดเฟนโอ้ยไม่ เฮ้ยทำไมผมดวงติดเฟนดีจังวะ <laughs> เล่นเอาไม่ทันรู้ตัวเลยนะทุกคน ปกติก็ยิงการ์ดฟ้าไปโดยไม่ค่อยคิดว่าจะติดเฟนหรอกนะทุกคนนะแต่จริงๆก็ 30% ก็เยอะนะ โอเค เอาอันเดียวพอนะ กระจาย damage ไปนะครับ drop เฉยอ่ะไปครับเรียบร้อยเลยเราล็อกตัวอยู่ด้วยเคโอกาสทำงานไปนะ โดดอีกทีแล้วกัน สวยครับ ตรงนี้เอาเกรดให้เต็มก่อนครับค่อย ulti โอเคถ้าไม่เปลี่ยน MUI มาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน สวยครับอ่ะตรงนี้เราก็ ตีไปก่อนแล้วกันไม่รู้ต้องรีบ ulti ไปทำไมนะทุกคนนะอันนี้แหละใช้เลย เรา set up เพื่อทำไมเขาไม่เปลี่ยนไปฟรีเซอร์เว้ยทุกคน ไม่รู้ละนะฮะ เรามีโอกาส ได้ LF แล้วนะทุกคน รอบนี้ต้องเอาให้ได้นะฮะ โหแต่ damage จะกดยอมแพ้ก่อนไหมนะฮะจุดนี้ โอเคไปครับ เคฟล่า อย่างน้อยชีวิตแรกไปก่อนครับทุกคนจะได้ set up ให้ โอเคละโอเคละ โอ้โหกด Red Beam ตรงนี้ เยี่ยม ไม่ได้ยินเสียงกระโดดเลยแต่ยิงเลยแล้วกันโอเคสวยครับไป ตรงนี้เอาชัวร์ๆประมาณนี้แหละล้านเดียวไม่ตายไม่รู้จะพูดยังไงละทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับนี่ก็คือเคปล่าใน setup ทีมไซย่าผมบอกเลยว่าดีกว่าทีม Diverse Left และก็เล่นง่ายกว่ามากๆนะครับก็ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมเจอกันครับ
何度でも相手してやるよ。